รีวิวของฟรีครับ ก็เป็นกาแฟเหมือนกัน เขาแจกฟรีเหมือนกันจากแอปสีแดงเพิ่งช็อปมาเหมือนกันนะครับ ก็เป็นของกาแฟของกลิ่นโกโก้นะครับ แล้วก็ผสมแบบพืชธัญพืชนะครับ มีข้าวโอ๊ต มีมอลต์นะครับ ก็ทานแล้วก็อยู่ท้องดีของช่วงบ่ายนะครับ พอจิบๆกับอ่าเป็นเครื่องดื่มยามบ่ายได้นะครับ มาครับ เรามาทดลองกัน โรสเอส กาแฟโกโก้นะครับ แกะกล่องแล้วนะครับ นี่เรามาฉีกฉากซองกัน สวยแพ็กเกจสวยครับ ดูสิกลิ่นข้างในจะเป็นไงบ้าง อืมกลิ่นหอมครับ ใช้ใช้ได้ครับ เทเลยครับ แล้วเราก็มาคน อืม กลิ่นหอมขึ้นจมูกครับ กลิ่นโกโก้ ดูสีครับ เข้มข้นมาก ขออนุญาตเคลียร์ครับ ชิมนะครับ อืม รสชาติเข้มข้นมากครับ กลิ่นกาแฟ กลิ่นกาแฟผสมโกโก้ หอมนิดๆ อร่อยครับ รสชาติโอเคเลย ของไม่หวานมาก เหมาะกับคนที่ชอบ คอกาแฟแล้วก็มีกลิ่นโกโก้นิดๆนะครับ ถ้าใครสนใจครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไอ้ตัวนี้ทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ช็อปของฟรี มีอีกหลายตัวอยู่